จะเป็นอย่างไรหากอนาคตอันใกล้โลกมนุษย์เกิดปัญหาภัยแล้งพื้นดินไม่สามารถเพาะปลูกได้อากาศและน้ำเป็นพิษน้ำเป็นทรัพยากรที่มีค่ามากกว่าทองคำมนุษย์จะใช้ชีวิตอยู่อย่างไรต่อไปและแหล่งน้ำที่อยู่ใกล้ที่สุดนั้นอยู่บนดวงจันทร์มนุษย์จะนำน้ำนั้นมาใช้ได้อย่างไรโปรดติดตามรับชมรับฟังรีวิวซีรีส์เรื่องทะเลสงัด The Silent Sea ที่ฉายในปี 2021 ทางทีวีซีรีส์ Netflix Original ได้เลยนะครับ ทะเลสงัด The Silent Sea เล่าเรื่องราวของทีมสำรวจอวกาศขององค์การการบินอวกาศแห่งชาติเกาหลีใต้ร่วมมือกับรัฐบาลเกาหลีใต้ที่ต้องปฏิบัติภารกิจสุดหิน 24 ชั่วโมงเพื่อเก็บกู้สสารบางอย่างจากห้องทดลองบนดวงจันทร์ซึ่งเต็มไปด้วยความลับมากมายที่รัฐบาลปกปิดเอาไว้อย่างมิดชิด ทีมนักสำรวจที่สำคัญประกอบด้วยดร.ซองสาวนักดาราศาสตร์สัตววิทยาเป็นหัวหน้าทีมสำรวจทางวิทยาศาสตร์โดยมีกัปตันฮันเป็นผู้ดูแลภารกิจกับลูกเรือมีทั้งแพทย์วิศวกรนักการสื่อสารและนักบินประมาณ10คนเข้าร่วมภารกิจสำคัญของมวลมนุษยชาติในครั้งนี้ แต่การลงจอดบนดวงจันทร์นั้นไม่ได้ง่ายดายอย่างที่คิดยานอวกาศเกิดการเสียหายต้องลงจอดอย่างฉุกเฉินและเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดพวกเขาลงจอดห่างจากสถานีอวกาศบันแฮมากกว่า 7 กิโลเมตรจึงจำเป็นต้องตัดสินใจเดินเท้าและเหตุการณ์ในจุดเริ่มต้นนี้ทำให้ต้องสูญเสียชีวิตลูกเรือไป1คนและในขณะที่ออกซิเจนกำลังจะใกล้จะหมดเต็มทีทีมนักสำรวจก็ทุลักทุเลเดินทางมายังสถานีบันแฮจนได้ กัปตันฮันสั่งให้ลูกเรือทุกคนแยกกันออกเป็น3ทีมเพื่อไปเก็บกระบอกควบคุมอุณหภูมิที่มีสสารบางอย่างอยู่ภายในที่แยกเก็บเอาไว้ถึง3ห้องเมื่อทุกทีมไปถึงก็พบว่าแต่ละห้องนั้นไม่มีกระบอกสสารเหลืออยู่เลยและภายในห้องเก็บห้องที่3นั่นเองดร.ซองกับนักบินอวกาศอีก1คนได้เข้าไปนักบินได้ปะทะกับสิ่งมีชีวิตลึกลับภายในห้องนั้นสิ่งมีชีวิตที่มีความเร็วมากพละกำลังเยอะมากและนักบินก็เสียชีวิตทันทีครับเจ้าสิ่งมีชีวิตประหลาดนั้นได้กระบอกสสารเพียงหนึ่งเดียวไปและไปเก็บไว้ในห้องลับแห่งหนึ่งของสถานีแห่งนี้ ในการเดินทางสำรวจทั่วสถานีบันแฮทีมนักสำรวจก็พบว่านักวิจัยที่เคยทำงานอยู่ในสถานีแห่งนี้เมื่อ5ปีที่แล้วได้เสียชีวิตไปทั้งหมดโดยมีสาเหตุมาจากการตายจากการจมน้ำซึ่งก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่ครั้งนี้ก็มีลูกเรือจากทีมสำรวจคนหนึ่งดันได้รับละอองบางอย่างจากศพเก่า จากนั้นภายในไม่กี่นาทีละอองบางอย่างก็ได้เข้าไปในร่างกายและทำปฏิกิริยาบางอย่างกับร่างกายของเขาทำให้น้ำไหลออกจากปากออกมาอย่างมากมาย แล้วก็เสียชีวิตทันทีจากอาการจมน้ำภายในร่างกายนั่นเองครับ ต่อมาภายหลังทีมสำรวจก็พบว่าสสารที่นักสำรวจได้รับมอบหมายภารกิจให้นำกลับมาสู่โลกนั้นก็กลายเป็นน้ำที่อยู่ในดวงจันทร์ และทีมสำรวจชุดแรกก็ต้องการวิจัยน้ำบนดวงจันทร์กลับมาใช้ในโลกนั่นแหละครับ เพราะคุณสมบัติของน้ำบนดวงจันทร์นั้น มันสามารถรักษาเซลล์ของร่างกายให้กลับมาสู่ปกติได้อย่างรวดเร็ว สามารถแบ่งเซลล์ขึ้นมาใหม่ได้อย่างอนันต์ แต่ก็มีผลข้างเคียงก็คือ น้ำทำปฏิกิริยากับมนุษย์ เมื่อมนุษย์ได้รับน้ำนี้ไปเพียงแค่ละออง มันจะทำปฏิกิริยากับเลือด แล้วเกิดการแบ่งตัวไปเรื่อยๆ จนเมื่อร่างกายของมนุษย์นั้นไม่สามารถทนกับปริมาณน้ำได้แล้ว น้ำก็จะไหลออกมาอยู่ภายนอกร่างกาย และมนุษย์ก็จะเสียชีวิตไม่ถึง1นาที จากนั้นน้ำจะหยุดการแบ่งเซลล์ และนี่คืออันตรายที่มาพร้อมกับคุณประโยชน์ของน้ำบนดวงจันทร์ แต่กระนั้นทีมสำรวจก็ยังต้องเผชิญกับอันตรายที่ไม่แพ้น้ำบนดวงจันทร์ก็คือสิ่งมีชีวิตบางอย่างที่อยู่ในสถานีบันแฮ เป็นสิ่งมีชีวิตที่รวบรวมกระบอกน้ำบนดวงจันทร์เอาไว้ทั้งหมดภายในห้องลับแห่งหนึ่ง สิ่งมีชีวิตนี้รูปร่างภายนอกก็คือเด็กหญิงธรรมดาที่มีปฏิกิริยาที่รวดเร็วว่องไวเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว มีสัมผัสพิเศษรับรู้ถึงอันตรายล่วงหน้าได้ หายใจด้วยปอดและเหงื่อที่อยู่ข้างลำคอถึงอย่างไรทีมนักสำรวจก็ต้องนำน้ำนี้กลับมายังโลกให้ได้ และต้องนำสิ่งมีชีวิตนี้กลับมายังโลกด้วย แม้จะต้องเผชิญกับอันตรายมากแค่ไหนก็ตาม เพราะน้ำบนดวงจันทร์และเซลล์ในร่างกายของเด็กคนนี้ จะเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้โลกมนุษย์กลับสู่ภาวะปกติไม่ต้องแย่งชิงน้ำกันอีกต่อไป ซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้น ทีมนักสำรวจจะปฏิบัติภารกิจลุล่วงได้หรือไม่ ก็ขอให้ทุกท่านไปติดตามรับชม ทะเลสงัด The Silent Sea ได้ต่อทาง Netflix Original เลยนะครับ ทะเลสงัด The Silent Sea เป็นซีรีส์แนวไซไฟจากเกาหลีใต้นะครับ ดัดแปลงมาจากภาพยนตร์เรื่องสั้น The Sea of Tranquility ที่ฉายในปี 2014 ครับ เขียนบทและกำกับโดยชเวฮันยง โดยมีนักแสดงนำระดับดาราแม่เหล็กของเกาหลีใต้อย่างแบดูนา ที่เคยฝากผลงานเอาไว้อย่างมากมายทั้งในประเทศเกาหลีใต้ รวมถึงผลงานในระดับฮอลลีวูดอย่าง Cloud Atlas หยุดโลกข้ามเวลาเป็นต้นนะครับ และคนต่อมาที่ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของดาราเกาหลีใต้ยุคปัจจุบันก็คือกงยูที่ทุกคนล้วนยกฉายาให้เขาเป็นสามีแห่งชาติโดยมีผลงานสำคัญเช่น Coffee Prince Goblin คำสาปรักผู้พิทักษ์วิญญาณ Train to Busan และ Squid Game เป็นต้นนะครับดังนั้นในแง่ production ดารานักแสดงระดับแม่เหล็กรวมถึงเนื้อเรื่องทั้งหมดนับเป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่ทำให้ทะเลสงัด The Silent Sea จึงมีความน่าสนใจไม่น้อยเลยครับ ทะเลสงัด The Silent Sea เปิดเรื่องมาได้อย่างน่าสนใจโดยแสดงให้เราเห็นถึงอนาคตอันใกล้ของโลกนี้นะครับที่กำลังจะประสบปัญหากับภัยธรรมชาติอย่างรุนแรงอากาศเป็นพิษพื้นดินไม่สามารถเพาะปลูกได้น้ำมีสารพิษเจือปนเด็กที่เกิดมาใหม่นั้นต้องประสบกับปัญหาการรับสารพิษเข้าไปในร่างกายมีอัตราการสูญเสียชีวิตสูงมากเลยนะครับต้องมีกฎหมายออกมาสำหรับการแจกจ่ายทรัพยากรน้ำแต่กระนั้นก็ยังมีการแบ่งชนชั้นของมนุษย์ผู้คนที่มีบัตรทองจะสามารถใช้น้ำได้อย่างไม่จำกัดส่วนมนุษย์คนธรรมดาจะใช้น้ำได้อย่างจำกัดและจากการปันส่วนเพียงน้อยนิดเท่านั้นนะครับผู้คนและสังคมเข้าสู่ภาวะวิกฤตและใกล้เข้าสู่ยุคแห่งการสูญพันธุ์ดังนั้นในฐานะรัฐบาลชาติจึงร่วมมือกับองค์กรการบินอวกาศแห่งชาติเกาหลีใต้ในการเดินทางไปสำรวจน้ำบนดวงจันทร์ครับซึ่งคุณสมบัติของน้ำก็ไม่เหมือนกับน้ำที่อยู่บนโลกของมนุษย์นะครับหากสามารถนำมาใช้ได้จริงมนุษย์จะสามารถใช้น้ำอุปโภคและบริโภคได้อย่างไม่จำกัดอีกต่อไปครับถ้าจะพูดกันให้ชัดๆก็คือทะเลสงัดเป็นซีรีส์ที่ต้องการให้มนุษยชาตินั้นสำนึกในแง่การใช้ชีวิตการใช้ทรัพยากรธรรมชาติรวมถึงการช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะครับ ซีรีส์เขาทำให้เราเห็นว่าน้ำมีความสำคัญต่อชีวิตอย่างมหาศาลเลยนะครับสำคัญถึงขนาดที่ว่าสามารถใช้เป็นแรงจูงใจให้หลายคนเอาชีวิตไปทิ้งบนดวงจันทร์กับภารกิจเสี่ยงตาย 24 ชั่วโมงที่ไม่มีทางเป็นไปได้เลยนะครับและหากภารกิจสำเร็จพวกเขาจะได้ใช้น้ำอย่างไม่จำกัดด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับแม้ว่าน้ำจะมีคุณประโยชน์กับมนุษย์อย่างมากแต่เขาก็ยังทำให้เราเห็นว่าน้ำนั้นก็ยังเป็นโทษกับมนุษย์ได้อย่างร้ายแรงอีกด้วยครับไม่ว่าจะเป็นภัยจากการจมน้ำน้ำเป็นพิษหรือน้ำบนดวงจันทร์ที่สามารถแบ่งเซลล์และฆ่ามนุษย์ได้ทันทีและหากดูให้ลึกลงไปมากกว่านั้นนะครับเขาก็ทำให้เราเห็นว่าสิ่งมีชีวิตทั้งหลายแหล่นั้นล้วนแต่เกิดมาจากน้ำทั้งสิ้นดังนั้นทะเลสงัด The Silent Sea จึงให้ความสำคัญกับน้ำเป็นอันดับแรกและหัวใจสำคัญที่สุดของเรื่องก็คือน้ำให้กำเนิดชีวิตแถมยังฆ่าชีวิตไปพร้อมๆกันด้วยนะครับแค่น้ำธรรมดาก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันอันตรายมากๆได้เลยนะครับ เนื่องจากทะเลสงัด The Silent Sea เป็นซีรีส์แนวไซไฟอวกาศ เนื้อเรื่องส่วนใหญ่จึงเล่าเรื่องอยู่ในสถานีอวกาศบันแฮบนดวงจันทร์ครับ ความระทึกของเรื่องทั้งหมดจึงเน้นไปถึงปัญหาที่อยู่บนอวกาศเช่น ปัญหาเกี่ยวกับออกซิเจนที่มนุษย์ต้องใช้ ปัญหาเกี่ยวกับเครื่องมือสื่อสารที่ต้องติดต่อมายังโลกให้ได้ ปัญหาเกี่ยวกับระบบ แผนที่และห้องต่างๆในสถานีอวกาศ เรียกได้ว่าอุปสรรคที่เกิดขึ้นในหนังอวกาศเรื่องไหน ทะเลสงัดก็มีเหมือนกันครับ ส่วนหนึ่งที่ผมดูแล้วก็รู้สึกอยู่ตลอดเวลาก็คือ ทุกครั้งที่ทีมสำรวจเดินผ่านห้องต่างๆในสถานีอวกาศทำให้อดคิดถึงหนังเรื่องเอเลี่ยนไม่ได้เลยนะครับ ก็คิดว่าจะมีสัตว์ประหลาดพุ่งออกมาจากจุดใดจุดหนึ่งเสมอเลยนะฮะ ดังนั้นในเรื่องของความระทึกขวัญก็สามารถทำงานได้ดีในระดับหนึ่งทีเดียวเลยนะครับ แต่หนังเขาก็ไม่ได้ยกเรื่องนี้เป็นประเด็นสำคัญนะครับ เพราะประเด็นสำคัญที่สุดของหนังก็คือ เขาเน้นเรื่องความสำคัญของทรัพยากรน้ำมากกว่านั่นเองครับ อย่างไรก็ตามนะครับ โดยส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่าทะเลสงัด The Silent Sea เล่าเรื่องได้ค่อนข้างช้ามากๆเลยนะครับ ตลอดทั้งซีรีส์มีอยู่ 8 ตอน แต่ละตอนจะค่อยๆเผยความลับออกมาทีละตอนครับ ซึ่งระหว่างการดำเนินเรื่องนั้นดำเนินเรื่องได้ช้าๆ กว่าตัวละครจะหยิบจับหรือเดินไปไหนมาไหนก็ช้ามากนะครับ และเมื่อนำพล็อตเรื่องหรือเหตุการณ์ทั้งหมดมารวมกันแล้ว ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะจบได้ภายในเพียง 2 ชั่วโมงหรือ 2 ชั่วโมงครึ่งก็พอครับ ซึ่งไม่จำเป็นจะต้องมาทำเป็นซีรีส์เรื่องยาวขนาดนี้เลยนะครับ และพล็อตเรื่องและรวมถึงสถานการณ์ต่างๆนั้น ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเลยนะครับ และอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นก็เหมือนกับว่าเขาต้องการใส่เข้าไปให้ครบองค์ประกอบของหนังแนวอวกาศเพียงเท่านั้นนะครับ บางตัวละครนั้นก็ไม่จำเป็นต้องตายด้วยซ้ำนะครับ ส่วนในด้านของการแสดงนั้นถือว่านักแสดงทุกคนทำหน้าที่ได้ดีครับ และเป็นไปในแบบเอกลักษณ์ของหนังแนวเกาหลีใต้ บางตัวที่เรียบนิ่งก็จะนิ่งซะแทบไม่ขยับ เน้นแต่เพียงการแสดงสีหน้าแววตาและคำพูดแทนครับ ส่วนตัวละครที่เป็นตัวโกง เขาก็ทำให้เราเห็นอย่างชัดเจนว่าคนดีเป็นยังไงคนเลวเป็นยังไงนะครับ ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาคาดเดาว่าใครจะดีหรือโกงครับ ส่วนตัวแล้วผมชอบการแสดงของแบดูนานางเอกของเรื่องมากๆเลยนะครับ ที่สามารถถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกที่อยู่ภายในก้นบึ้งภายในจิตใจของตัวละครได้ดีมากๆเลยครับ การเล่าเรื่องก็ถือว่าใช้ได้ครับ และเรื่องส่วนใหญ่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับสถานีอวกาศ แต่เขาก็ได้ทำให้เราเห็นภูมิหลังเรื่องราวในอดีต แรงจูงใจของตัวละคร หรือปัญหาต่างๆในโลกก่อนหน้าเหตุการณ์ที่จะส่งทีมอวกาศขึ้นไปสำรวจบนดวงจันทร์นะครับ ซึ่งเนื้อหาที่เป็นองค์ประกอบเสริมเหล่านี้ เขาก็เล่าเรื่องผ่านช่วง 5 นาทีแรกของแต่ละตอนนั่นเองนะครับ ซึ่งเขาใช้เวลาเล่าเรื่องน้อยมากๆ แต่ก็ดูรู้เรื่องนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาปูเรื่องให้ยืดยาวน่ารำคาญครับ และก็เป็นการตอบคำถามหลายอย่างที่อยู่ในเนื้อหาหลักได้ดีด้วยนะครับ โดยรวมแล้วการออกแบบหรือ production ทั้งหมดทำได้ดีครับทำให้เรารู้สึกว่าทีมนักสำรวจอวกาศทุกคนนั้นอยู่บนดวงจันทร์จริงด้วยนะครับดวงจันทร์ก็เวิ้งว้างว่างเปล่าครับอยู่ภายในสถานีอวกาศจริงๆดูแล้วก็รู้สึกสงัดเงียบจริงๆนะครับเพลงประกอบเพื่อดึงอารมณ์ของคนดูก็ทำได้ดีดีงามแม้กระทั่ง post credit ดูแล้วมันเหมือนกับดูซีรีส์ฝรั่งชั้นเยี่ยมเลยนะครับดูแล้วก็รู้สึกอิจฉาอุตสาหกรรมภาพยนตร์และความบันเทิงของเกาหลีใต้เป็นอย่างมากเขาสามารถสร้างภาพยนตร์แนวไซไฟที่มีบรรยากาศไม่แพ้กับซีรีส์หรือหนังของฮอลลีวูดสร้างเลยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ได้เห็นมาแล้วอย่างในภาพยนตร์เรื่อง Space Sweeper ชนชั้นขยะปฏิวัติจักรวาลที่ทำบรรยากาศทั้งหมดของอวกาศออกมาได้ดีครับดูแล้วก็ได้แต่คิดว่าเมื่อไหร่ประเทศไทยจะสร้างอะไรแบบนี้ได้บ้างนะครับ นอกจากนี้ซีรีส์เขาก็ยังได้ใส่สัญลักษณ์หรือนัยยะสำคัญลงไปในซีรีส์ไว้หลายอย่างหลายตอนนะครับเช่นภาพที่แสดงให้เห็นว่าน้ำให้กำเนิดชีวิตสถานีอวกาศที่สร้างอยู่บนปากเหวของดวงจันทร์ภาพการที่ตัวละครมองโลกอยู่บนพื้นดวงจันทร์ซึ่งเขาจะนำเสนอออกมาในแง่มุมไหนอย่างไรก็ต้องไปดูและตีความเอาเองนะครับ กล่าวโดยสรุปทะเลสงัด The Silent Sea เป็นซีรีส์แนววิทยาศาสตร์ปรัชญาอวกาศที่ตั้งคำถามถึงความสำนึกในการใช้ทรัพยากรธรรมชาติของมนุษย์ให้ความรู้สึกระทึกขวัญแบบหนังอวกาศแม้จะดำเนินเรื่องช้าและอืดอาดแต่ก็ยังให้ความสนุกความลุ้นอยู่บ้างและยังสะท้อนอีกว่าอุตสาหกรรมภาพยนตร์เกาหลีใต้นั้นเข้าไปไกลเกินกว่าที่ไทยจะไปอยู่ในจุดนั้นแล้ว ดังนั้นทาง Super Review Channel จึงขอให้คะแนนความชอบทะเลสงัด The Silent Sea เอาไว้ที่ 7 เต็ม 10 คะแนนครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมก่อนจะจากกันไปขอให้ช่วยกันกดไลค์คลิปกดติดตามช่องแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการสร้างคลิปรีวิวครั้งต่อไปครับขอบคุณครับ